สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ได้มาเจอกับอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเรามาจะมาสัมภาษณ์กันนะคะว่าคนที่มาหาอาจารย์หมอปลานะคะลูกค้าว่ามาจากไหนกันนะคะสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เดินทางมาจากไหนคะ
มาจากร้านหน้าร้านขายของอยู่หน้าร้านอาหารครัวทองแดง
อ๋อพ่อเขาขายของอยู่หน้าร้านครัวทองแดงนะคะขายอะไรอยู่คะ
ขายห่อหมก
ขายห่อหมกและขายอะไรคะ
อ่า ขายขนมพวกแกงขาย
แล้วขายขนมมะแกงนะคะ
ขายปลาสลิด
แล้วก็ขายปลาสลิดนะคะ
ขายปลาช่อน
แล้วก็ขายปลาช่อนนะคะ
ปลาย่างทุกประเภท
ปลาย่างทุกประเภทนะคะ
จ้าจ้า
ฝากไปอุดหนุนได้นะคะลุงชื่ออะไรคะ
มนัส
ลุงมานัทนะคะไปอุดหนุนได้นะคะ
อ่า
จะบอกว่าห่อหมกแกอร่อยมากนะคะ
อืม
หน้าร้านครัวทองแดงนะคะแกขายปลาสลิดห่อหมกอร่อยมากรับประกันได้ค่ะ
อืม จ้า
แล้วก็ปลาย่างทุกชนิดนะจ๊ะแล้วก็อะไรนะ
อืม ขนมหม้อแกง
แล้วก็ขนมมะแกงร้านแกอร่อยมากเลยนะคะหน้าครัวทองแดงนะคะทางจะไปลพบุรีทางจะไปอ่างทองนะคะ
อืม อืม
ไปหาแกได้นะคะลุงมนัสนะคะและวันนี้เราจะมาถามกันว่าลุงมนัสเป็นอะไรทีแรกที่มาหาอาจารย์หมอปลาวันนี้ลุงมนัสเป็นอะไรคะทีแรก
อ่ายืนขายของมาก
ค่ะและ
แล้วเมื่อยปวดขานั่งแล้วก็นั่งมาก
ค่ะ ค่ะ
นั่งนานเงี้ยแล้วมันก็ปวดแล้วก็
ค่ะ
กลับมาบ้านมันก็จะเส้นมันก็จะยืดยืดขาไม่ออก
ค่ะ
แต่วันเนี้ยมานี่
เป็นไงบ้างคะที่ทำไปแล้วอาจารย์หมอปลา
วันนี้ดี
นวดไปแล้วเป็นไงบ้าง
วันนี้ดีขึ้น
ค่ะ
ดีมากเลยอ่ะว่าจากไปวัดจะนั่งไม่ได้เลยขัดสมาธิอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยเนี่ยนั่งได้แล้ว
นี่นะคะเดี๋ยวยืดขาหน่อยนะคะยืดขาโชว์หน่อย
นั่งดีนั่งได้เลย ทันที อืม
นี่ยืดขาได้ถนัดนะคะอ่านั่งขัดสมาธิคะนี่นะคะ
อืม นี่ได้เลย
นั่งขัดสมาธิได้ดีขนาดนี้เลยนะคะทุกคน
ได้ได้เลยเชื่อ
เชื่อเลยไหมคะ
เชื่อ
นี่นะคะอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาของจริง
อืม
ของแท้เลยใช่ไหมคะ
ของแท้เจอแน่วันนี้เพราะว่า ไม่เคยเจอเลยแต่ว่าวันเนี้ยไม่นึกว่าจะเป็นอย่างนี้เลยนึกดีมาก
ดีมากนะคะนี่นะคะคน
ดีมากดีมาก เรียกว่าช่วยชีวิตเลยอ่ะ
นะคะค่ะ confirm จากคุณลุงมนัสเลยนะคะ
อืมดีก็ช่วย อืม
ค่ะถ้าใครมีอาการเนี่ยงอขาไม่เข้านั่งขัดสมาธิไม่ได้นะคะ
อืม
นั่งยองๆไม่ได้นะคะ และก็เกิดปวดหลังปวดสะโพกร้าวลงขานะคะมาแบบปวดๆเลยนะคะก้าวเท้าเลยนะคะวันนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงต้องหายปวดนะคะกับอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดานะคะ
อืม
ค่ะถ้าใครมีอาการนี่นะคะปวดคอบ่าไหล่ยกแขนไม่ขึ้นนะคะมาแบบปวดๆเลยนะคะวันนั้นจะให้เห็นผลเลยนะคะ
อืม
ยังไงต้องยกแขนขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะฝากไว้หน่อยนะคะเรื่องปวดหัวเข่ามาแบบปวดๆเลยนะคะกล้าท้าเลยนะคะวันนั้นแปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังไงต้องหายปวดหัวเข่าแน่นอนใช่ไหมคะ
เยี่ยม เยี่ยมใช่เยี่ยม
เยี่ยมเลยนะคะ
ดีมาก
ลุงมนัสบอกเยี่ยมเลยนะคะ
เออ ไม่เคยไม่เคยเชื่อใครเลยนะ
ค่ะ ค่ะและมาวันนี้ได้เจอกับตัวแล้ว
เรื่องเนี้ยแต่วันนี้ เจอกับตัวเอง
เป็นไง
ว่ามันดีขึ้นมากดีขึ้นเลยวันเนี้ย
ค่ะ
ดีขึ้นมากเลย
ลุงมนัสบอกว่าเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะคะ
นั่งนั่ง นั่งได้แต่แล้วเมื่อก่อนไม่ได้
เมื่อก่อนนั่งไม่ได้เลยนั่งขัดสมาธิไม่ได้เลยนะคะ
เออ
ค่ะถ้าใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ
อืม
ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด สอง หก ห้า ค่ะและฝาก ลุงมนัสขายห่อหมกหน้าร้านครัวทองแดงด้วยนะคะ
อืม
ที่แถวอ่างทองนะคะ
อืม
มาได้นะคะทางจะเส้นจะไปลพบุรีนะคะ
อืม
แล้วก็แกก็ขายปลาสลิดแล้วก็ขนมมะแกงนะคะแล้วก็ปลาย่างทุกชนิดฝากอุดหนุนลุงมนัสได้นะคะที่หน้าร้านครัวทองแดงค่ะขอบคุณมากค่ะทุกคนลุงขอบคุณมากค่ะ
อ่าครับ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 ดีมากนึกว่าช่วยชีวิตเลยอะ
ค่ะดีใจด้วยค่ะ ค่ะ
เออเราโอ้โห
มาแบบปวดๆได้เลยอย่างเงี้ยหายแน่
ขับรถก็ขับรถก็อะไรเหยียบ ยืดทีก็ช้าก็กลัวจะหันจะชนกันไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ได้แล้วเห็นไหมโล่งแล้ว
อืม อืมดี